สวัสดีครับลุงสันต์พาแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มัวแต่กินลืมวัดดีพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินขนมจีนพี่น้องน้ำยาป่า น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลาพี่น้อง ข้าวแกงก็มี นี่พี่น้องมาหลายพี่น้องลุงสันบ่ได้ออกไปตลาดพี่น้อง หมึกแตงหมึกพริกหวาน ใบผักกาดจองพี่น้อง หมึกนิ้วฟ้า ครับกับแก้ม แซ่บๆกับลุงสันต์พาแซ่บพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้อง เอามาเลยพี่น้องเนาะแซ่บๆกับลุงสันเลย ขาดบางแง่พี่น้อง พี่น้อง